สวัสดีค่ะ มาชมบรรยากาศตอนเย็นๆ น้องแพะน้องแกะของเราอิ่มก็จะ เข้าคอกเข้าฟาร์มประมาณนี้นะคะพอหัวค่ำหรือได้เวลาแพะแกะเขาจะรู้นะคะเขาจะเริ่ม หันหน้ากินค่อยๆมา เลาะแถวแถวคอก แถวแถวฟาร์ม แล้วก็จะทยอยกันเข้าคอกเข้าฟาร์มแบบนี้นะคะคือเขาอิ่มนะคะแต่ถ้าไม่อิ่มก็จะกินเลาะๆเรียบๆไม่อยากเข้าคอกนะคะ แต่วันนี้อิ่มมากนะคะ เพราะหลังจากที่ฝนตกมาแล้ว หญ้าของเราก็ขึ้นกันเพียบเลยนะคะ หญ้าทุกที่เป็นของเราหมดนะคะแพะแกะของเราชอบนะคะ อาหารหลักของเขาเลยนะคะตอนนี้ หลังจากที่เราไม่ได้ตัดกระถินเลยนะคะอันนี้ก็เป็นแม่ท้องแก่แม่ท้องสองนะคะ ใกล้คลอดแล้วนะคะ สวยงาม ตามท้องเรื่องนะคะ คอกบ้านๆฟาร์มบ้านๆก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ก็พวกแม่สาวท้องแรกนะคะ เขาจะรู้นะคะถ้าได้เวลาเขาจะเข้าคอกนะคะ อิ่มแล้วก็จะประมาณนี้แต่ถ้าไม่อิ่มก็เข้าใจนะคะก็จะกินเลาะๆเรียบๆต้อนก็ไม่อยากเข้านะคะไล่ก็ไม่อยากเข้ามานะคะ อันนี้คืออิ่มนะคะ แล้วก็เลี้ยงง่ายนะคะไม่ไปไหนเพราะว่ามันมีหญ้าให้เขาแทะเล็มนะคะ ไม่เหมือนถ้าแห้งแล้งก็จะไปไวนะคะเลี้ยงยาก กระโดดด้องๆเลยนะคะถ้าได้เห็นตัวหนึ่งไปก็จะตามกันเป็นฝูงเป็นขบวนเลยนะคะแพะแกะ ถ้าอาหารสมบูรณ์เขาก็อยู่ดีนะคะเลี้ยงง่ายนะคะกินได้ทุกอย่างนะคะ แต่การกินได้ทุกอย่างของเขาก็ระวังนะคะอันตราย ภัยที่มากับการที่เขากินได้ทุกอย่างก็คือกินไม่เลือกก็คือท้องอืดนะคะ ให้ระวังนะคะ แต่ถ้าอาหารธรรมชาติแล้วจะไม่ค่อยมีปัญหานะคะ ถ้าเราตัดให้ก็อย่างกระถินก็อย่าตัดให้มันอ่อนมากเกินไป ไม่ใช่ไม่ให้ตัดนะคะตัดได้แต่ดูให้มันสมควรนะคะไม่ใช่ทั้งรถมีแต่กระถินนะคะให้กินทั้งวันทั้ง แน่นอนเลยค่ะท้องอืดแน่นอน เพราะว่ามันจะมีในกระถินอ่อนมันจะมีสารไซยาไนด์นะคะ เพราะว่าแพะแกะขังถ้าเราขังไว้มันก็จะกิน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 เลยนะคะอันนี้ข้อก็จะเฉอะแฉะหน่อยนะคะ ทางเข้า เพราะว่ามันจะมีน้องวัวนะคะออกมากิน ด้วยก็จะเดินย่ำไปย่ำมาทางของเราก็จะเละหน่อยนะคะ ตอนนี้เจอแดดก็จะเริ่ม กล้ามนะคะคนอีสานเรียกกล้ามแห้งนะคะ เดินได้ปกตินะคะ แต่จะมีรอยวัวนิดหน่อยนะคะ อิ่มแล้วก็ประมาณนี้นะคะเลี้ยงง่ายนะคะแพะแกะ ถ้าโรคภัยไม่เข้านะคะถ้าเรารู้จัก ถ่ายพยาธินะคะ เน้นถ่ายพยาธิเลยหรือว่าแพะแกะเราไม่เข้าออกฟาร์มบ่อยนะคะเพราะว่าที่เข้าออกฟาร์มบ่อยไม่ใช่ไม่ให้ซื้อนะคะซื้อได้นะคะ แต่ถ้าเกิดตัวเป็นโรคเป็นภัยมา มันก็จะมาติดคอกติดฟาร์มของเรานะคะก็จะมีปัญหาหลายๆอย่างนะคะ ตอนนี้แพะแกะของเราก็ทุเลาเบาบางนะคะเหลือไม่เยอะนะคะ หลังจากที่เมื่อก่อนเรามีเยอะแยะนะคะทีนี้ เราก็จะเป็นการพักผ่อนนะคะ ลดปริมาณลงบ้างนะคะ เรามีภาระกับน้องวัวอีกนะคะ นี่นะคะ เขาเห็นไหมคะเขานึกว่าเราจะเทอาหารเสริมนะคะวันนี้เราไม่ให้นะคะไม่เทนะคะ ไม่ให้เขานะคะวันนี้ เขาก็จะเข้ามานะคะหาอาหารเสริมแต่ไม่มีก็แล้วไปนะคะ วันนี้เราให้ที่มันหมักนะคะมันหมักเราเหลือนิดๆหน่อยๆนะคะ ตั้งแต่งวดนู้นนะคะหมักไว้แล้วยังให้ไม่หมดนะคะ นี่ก็จะเริ่มให้เขานะคะ